บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งท่อร้อยสายใต้ดินสำหรับสายสื่อสารระยะทางกว่า สี่พันหกร้อย กิโลเมตร เสาโทรคมนาคมภาคพื้นดินถึง สองหมื่นห้าพัน ต้น โครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ครอบคลุมทุกตำบล สี่ล้านคอกิโลเมตร อีกทั้งโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำเชื่อมทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป เพื่อคนไทย เพื่อสังคมไทย และเพื่อประเทศไทย เอ็น ที ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน